สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่คุณแม่จะมาเล่าเรื่องเอ่อ The Passenger ก็คือผู้โดยสารคนหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยเด้อโอเคนะคะ เรื่องราวต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าหดหู่และสยดสยองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลย
โอ๊ย ฉันเนี่ยตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ไปงานเต้นรำที่โรงเรียนด้วย โอ๊ยอดใจไม่ไหวแล้วล่ะ ขอแต่งหน้าก่อนได้มา
แม็กกี้นะคะก็จะเดินทางไปโรงเรียนเพื่อจะไปร่วมงานเต้นรำนะคะของ high school เนาะนางก็ตกนางก็พยายามแต่งตัวให้ให้เร็วมากเลยนะคะ เพื่อจะได้ไปเต้นรำกับเพื่อนๆ
โอ๊ยฉันนี่รีบออกมาเลยนะ พวกหล่อนจะมากันหรือยังเนี่ย
เธอก็คือรีบออกมาเลยนะคะ แล้วก็หยิบเสื้อสเวตเตอร์ตัวหนึ่งแล้วก็รีบวิ่งออกมาเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนนางจะมารับนะคะ ขับรถมารับนั่นเอง นี่ไง
พวกเธอมาแล้วเหรอ ใช่ฉันมาแล้ว ไปกันเลยนะ ใช่ไปเลย
หลังจากที่เธอรู้ว่าเพื่อนของเธอมานะคะ เธอก็รีบกระโดดขึ้นรถไปเลยนะคะ แล้วก็ไปเลยนะคะ ว้าว
โอ๊ยคนเยอะมากเลย เธอ
นี่นะคะ ทุกๆคนก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่จะได้มาโรงเรียนในวันนี้นะคะ เพราะว่าพวกเราจะมาเต้นกันนะคะ แล้วก็จะไปโรงยิมนาสติกนะคะ เพื่อไปร่วมงานนั่นเอง Decoration นะคะ ร่วมงานนะคะ ก็มีคนมาเยอะแยะเลย โอ้แต่งตัวหล่อๆสวยๆเพียบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฉากถัดไปกันนะคะ
ว้าว ที่นี่มันคนเยอะจริงๆเลย น่าจะสนุกมากๆเลยนะ
นี่นะคือก็คือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนก็มาร่วมงานกันอย่างยินดีปรีดามากเลยนะคะ A Great Time นะคะ โอเค แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ แม็กกี้ก็ได้เหมือนกับว่ารู้สึกว่าเหมือนอยู่คนเดียวเลยอะ่ะ ไม่มีใครเต้นกับนางเลยนะคะ
ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยที่มาอยู่ที่นี่ ทำไมกันนะ ไม่มีใครเต้นกับฉันเลย ฉันต้องการได้รับความสนใจนะ ฉันเสียใจอ่ะ
ก็ประมาณนี้นะคะ คือเหมือนกับว่านางถูกเมินในงานนะคะ ไม่มีใครเต้นกับนางเลย ไม่มีใครสนใจนางเลย ทั้งที่นางพยายามแต่งตัวให้สวยที่สุดในงานนะคะ แม็กกี้ก็รู้สึกว่า อยากจะออกจากที่นี่แล้วนะคะ เพื่อกลับบ้านตัวคนเดียว
ฉันรู้สึกฉันเสียใจมากเลย ไม่มีใครสนใจฉันเลย ฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่า
แม็กกี้นะคะ รู้สึกว่า ไม่เคยรู้สึกคนเดียวอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ แล้วก็เดินไปร้องไห้ไปนะคะ แล้วก็กลัวด้วยนะคะ
ทำไมที่นี่มันมืดจังเลยตอนกลางคืนเนี่ย แล้วทำไมมันไกลขนาดนี้ แล้วฉันจะกลับบ้านยังไงเนี่ย แต่ว่าฉันจะต้องเดินไปให้ได้
แล้วเหมือนกับว่ามิก แม็กกี้นะคะ ก็ได้มายืนอยู่ตรงสะพานของหัวเมืองนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีรถคันหนึ่งนะขับผ่านเธอ เกือบจะชนเธอไปแล้วอะสิ
โอ๊ย รถบ้าอะไรเนี่ย ขับมาไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ไม่เห็นหรือไงว่าคนยืนอยู่ตรงนี้
แม็กกี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะมานั่งตรงไม้ตรงนี้นะคะ เพื่อรู้สึกแบบ รักษาอาการที่ซึมเศร้านะคะของเธอนะคะ และเธอก็ อยากที่จะนั่งพักตรงนี้ไปก่อนนะคะ เพราะมันมืดมากนะคะ
ฉันรู้สึกแย่จังเลย ไม่มีใคร ทำไมนะ ไม่อยากมีใคร เต้นกับฉันเลย มันเศร้าอ่ะ
และอยู่ดีๆก็ไม่นานนะคะ ก็มี ก็มีไม่กี่นาทีนะคะ ก็มีรถคันหนึ่งก็คือ เหมือนมาจอดนะคะ อย่าไปเต้นตรงนั้นลูกแม่อธิบายอยู่นะ เดี๋ยวจะบล็อกนะ ก็เหมือนกับว่าก็มีรถคันหนึ่งมาจอดแล้วก็เปิดไฟใส่นะคะ เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ ขับรถผ่านมานะคะ แล้วก็เดินตรงเข้าไปที่แม็กกี้นะคะ
คุณผู้หญิงครับ เป็นอะไรครับ ฉันแค่เศร้าน่ะ เธอเป็นใคร
หล่อนก็บอกกับผู้ชายคนนั้นว่า ฉันรู้สึกแย่มากเลยนะคะ แล้วก็จะพาเธอขับกลับบ้าน เธอก็ยินยอมที่จะขึ้นรถเช่นเดียวกันนะ
ให้ผมไปส่งไหมครับ มันอาจจะไม่ ไกลจากที่บ้านคุณมาก ผมผ่านทางนี้พอดีเลย โอ๊ย ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณชิ่งใจดีจริงๆ ฉันขอติดรถไปด้วยนะคะ ได้ครับ ขึ้นรถได้เลยครับ
หล่อนก็บอกผู้ชายคนนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในวันนี้นะคะ ก็คือนางก็เล่าให้ฟังว่านางอ่ะ ไม่มีคนสนใจในงานในนางเลย ไม่มีใครเต้นกับนางเลยในงานนะคะ ซึ่งทำให้รู้สึกว่า เธอเสียใจเป็นอย่างมาก และผู้ชายคนนั้นก็เลยให้กำลังใจเธอนะคะ ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว แล้วเขาก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะคะ nice man นะคะ
ขอบคุณนะคะที่ปลอบใจฉัน ฉันรู้สึกดีขึ้นมาเลยแหละ ดีแล้วครับ ผมไม่อยากให้คุณเครียดนะ กลับบ้านดีกว่านะครับ
เมื่อมาถึงที่บ้านนะคะ แม็กกี้แล้วก็ เออได้จากผู้ชายคนนี้ไปแล้วก็เหมือนกับแบบขอให้เธอ พูดในสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกอย่างเลยที่พูดให้เธอให้กำลังใจเธอนะคะ แล้วแม็กกี้ก็เลยขอบคุณแล้วก็ลงจากรถไปนะคะเออคิดแล้วคิดแล้วผู้ชายคนนี้ก็ขับรถไปนะคะอืม
โชคดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้ ไม่เป็นไรครับ เจอกัน
โอเค แล้วหลังจากนี้นะคะ เหมือนกับว่า เอ้า ผู้ชายคนนี้มาถึงบ้านแล้ว แต่ว่าความเป็นจริงคือแม็กกี้ก็ได้จากไปเช่นเดียวกัน แต่ว่าลืม ลืมสเวตเตอร์ตัวนั้นในรถนะสิ ทำยังไงนะ ผู้ชายคนนั้นก็เลยจะขับกลับบ้านไปที่บ้าน บ้านของแม็กกี้นะคะ นางก็เลยแบบเหมือนกับจะไปเคาะประตูนะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะไปหาเธอในตอนเช้านะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปทำงานคือนางก็รีบไปนอนก่อนนะคะ ก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้นะคะ โอเคพอมาถึงตอนเช้านะคะ ผู้ชายคนนั้นก็มาหาบ้านแม็กกี้นะคะ แล้วก็เอาเสื้อไปให้เสื้อสเวตเตอร์ไปให้คนที่บ้านนะคะ แต่ว่ามีผู้หญิงที่แก่กว่าได้ตอบรับประตูนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นกัน หลังจากเธอได้บอกผู้หญิง หลังจากที่ หลังจากที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยได้บอก ได้บอก ได้บอกผู้หญิงคนที่มาต้อนรับนะคะว่าเนี่ยแม็กกี้เนี่ยลืมเสื้อตัวนี้ไว้นะคะ เมื่อคืนแล้วนางก็เลยได้ขับรถ ได้ขับรถมา มา มาส่งนางที่บ้าน แต่ว่านางอะลืมไว้นะคะ ลืมไว้ในรถนะคะ Her sweater in the car นะคะ ก็เลยเอามาคืนให้แม็กกี้นะคะ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า โอ๊ย หลาน หลานจ๊ะ มันเศร้ามากเลยนะ แม็กกี้น่ะ เออ เธอได้ไปเต้นงาน งานเต้นรำเมื่อคืนเหรอ สงสัยจะยัง คงอยากไปเที่ยวอยู่ละมั้ง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ชายคนนั้นก็จะขับรถกลับบ้านแล้วล่ะ เพราะว่าไม่เจอแม็กกี้ เพราะว่าคุณยายคนนั้นได้บอกว่า แม็กกี้น่ะเหรอ เธอได้ตายไปตั้งห้าสิบปีที่แล้วแล้ว ลูกฉัน เฮ้ยอะไรเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเธอจะตายแล้ว อ้าวโดนผีหลอกเหรอเนี่ย ผู้ชายคนนั้นก็เลยช็อกไปเลยนะคะ โอเคนะคะ เรื่องเล่าเศร้าๆของแม็กกี้นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้ว ก็คือจริงๆแล้วแม็กกี้อ่ะถูกรถชนตายไปตั้งแต่เมื่อเมื่อคืนวันที่เป็นงานพรอมแล้วนะคะ แล้วด้วยความที่ว่าวิญญาณยังไม่กลับร่างเนาะ มันก็เลยทำให้นางเนี่ย ไม่ได้ เหมือนหายสาบสูญไปเมื่อตอนกลางคืนแล้วไปพบ ไปพบศพในช่วงเช้านะคะ แต่ ด้วยความที่มันเป็นฝรั่งอะเนาะศาสนาคริสต์อะเนาะ เขาก็เลยไม่ได้เผานะคะ พอไม่ได้เผาแล้ววิญญาณมันก็จะเฮี้ยนเนาะ พอวิญญาณมันก็จะเฮี้ยนเนี่ย มันก็เลยทำให้เขา ทำให้เขาเนี่ย ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะคะ เขาก็เลยจะต้องวนเวียนว่ายตายเกิดตรงนั้น เป็นสัมภเวสีอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เรื่องเล่าของแม็กกี้ เนาะ โอเค สนุกมากเลยนะคะ จบหนังเรื่องนี้แล้วนะคะ โอเค ใครอยากมาตามรอยแม่ก็ตามมาเลยนะคะ ที่เรื่องว่า The Passenger นะคะ สนุกมาก แล้วก็จะมีละครอีกหลายเรื่องที่ฉายด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะทยอยพากย์ให้ครบเลยนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยเด้อ เจอกันเรื่องหน้า สวัสดีค่ะเย้ เดี๋ยวแม่จะบล็อกน้องน้อง อี คิว นะ ปั่นแม่นะ แม่อุตส่าห์พากย์สนุกสนุกนะ